สวัสดีวันสงกรานต์สำหรับพี่น้องเครือข่ายทั้งหกเครือข่ายของศูนย์คุณธรรมรวมทั้งประชาชนคนไทยทุกท่านครับขอให้วันสงกรานต์ปีนี้เป็นวันที่มีความสุขสดชื่นในขณะเดียวกันเองทุกท่านได้มีโอกาสพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วได้มีโอกาสในการเดินทางด้วยความสวัสดิภาพในการที่จะพบปะพี่น้องญาติพี่น้องแล้วก็รวมทั้งครอบครัวในโอกาสที่ วันสงกรานต์เป็นวันมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ถือเป็นมรดกของโลก อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้ร่วมในการที่จะแสดงกตัญญูกตเวทีมีการส่งน้ำพระมีการรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่และดำเนินวิถีของความเป็นประเพณีไทยด้วยความเรียบร้อยแล้วก็มีความสุขสดชื่นขอให้ปีใหม่นี้วันสงกรานต์นี้เป็นวันที่มีความสุขและเติมพลังบวกให้กับทุกๆท่านแล้วก็ดำเนินประเพณีวิถีวัฒนธรรมไทยอย่างมีความสุขตลอดไปครับ